สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยบ้านเรือนเคียงกัน เป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเพื่อนบ้านของเรา เอ๊ะเด็กๆรู้จักไหมคะ เพื่อนบ้านของเด็กๆเป็นยังไง เพื่อนบ้านของเด็กก็คือ เด็กๆไปเล่นกับใครบ้างเอ่ยที่อยู่บ้านข้างๆกัน นั่นแหละเขาเรียกว่า เพื่อนบ้านของเด็กๆนะคะ เด็กๆรู้จักไหมเล่นด้วยกันแล้วเพื่อนบ้านมีชื่อว่าอะไร เด็กๆลองถามเพื่อนดูสิคะว่า เพื่อนของเด็กๆที่เล่นด้วยกันทุกวันทุกวัน เขามีชื่อว่าอะไร แล้วกลับมาตอบคุณครูด้วยนะคะว่า เพื่อนของเด็กๆที่เล่นด้วย เขามีชื่อว่าอะไรจำได้หรือเปล่าคะ มาตอบคุณครูด้วยนะคะ คุณครูก็มีเพื่อนบ้านเหมือนกันนะคะเด็กๆ เพื่อนบ้านคุณครูชื่อว่า น้ององศา เด็กๆแล้วเด็กๆล่ะ เพื่อนบ้านเด็กๆชื่ออะไรเอ่ย อย่าลืมส่งคำตอบมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆมีเพื่อนแล้ว ได้รู้จักชื่อเพื่อนไปแล้วนั้น แล้วเด็กๆได้ปฏิบัติตนกับเพื่อนดีหรือเปล่าคะ ได้รังแกเพื่อนไหม ถ้าเด็กๆรังแกเพื่อน เพื่อนก็จะไม่เล่นกับเด็กๆนะคะ ดังนั้นเด็กๆก็ควรจะเป็นเด็กดี มีน้ำใจเวลาเล่นกับเพื่อน ก็ต้องรู้จักแบ่งของเล่นให้เพื่อนเล่นด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เหนื่อยกันหรือยังเอ่ย อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยบ้านเรือนเคียงกันอยู่เลยค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆ แต่เอ๊ะวันนี้เราไม่มีเพื่อนๆที่จะไปร่วมกิจกรรมด้วย คุณครูก็เลยหากิจกรรมมาให้เด็กๆดูกัน เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าคุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรกัน ถ้าอยากรู้ตามไปดูกันเลยค่ะ ให้เด็กๆตอบคำถามกันนะคะ คุณครูจะดูว่าใครจะเป็นคนเก่งค่ะ รูปไหนที่ตรงกับดอเด็กค่ะกอไข่ รูปคนแก่ ขอไข่ รูปเด็กค่ะ ขอไข่ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ รูปในข้อใดตรงกับพยัญชนะตัวตอเต่า กอไก่ รูปเต่า ขอไข่ รูปแมวค่ะ ให้เวลา 5 วินาทีค่ะ กอไก่ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเรามารู้จักเลข 4 อาราบิกกันค่ะ คุณครูจะวางแอปเปิลไว้สี่ลูก เด็กๆมานับพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบยังคะ เก่งมากค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยบ้านเรือนเคียงกันอยู่นะคะ แล้วคุณครูจะคุยเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เอ๊ะ เด็กๆอยากมีความสุขไหมคะ เวลาเล่นกับเพื่อน หรือว่าทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ เด็กๆก็พยายามอย่าเอาแต่ใจตัวเอง มีการเอื้อต่อเพื่อนๆด้วยนะคะ อย่างนี้ถึงจะถือว่าเล่นกันอย่างมีความสุขค่ะ จากที่เด็กๆได้เรียนหน่วยบ้านเรือนเคียงกันไปแล้วนั้น คุณครูอยากรู้จังเลยค่ะว่าเด็กๆมีเพื่อนบ้านชื่อว่าอะไร แล้วงานที่สองนะคะ ให้เด็กๆทำใบงานตามที่คุณครูส่งมาให้ดูนะคะ คนไหนเป็นคนเก่ง รีบส่งมาให้คุณครูดูเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ